สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับใน episode นี้เรามาเม้าท์มอยกันนะคะ เกี่ยวกับปรปักษ์จำนนค่ะ มันก็มีเหตุผลบางอย่างเนาะที่เหตุใดตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ ในเรื่องปรปักษ์จำนนเนี่ยอย่างซูเอ้อหวง จึงพ่ายแพ้ต่อเว่ยเซาพระเอกของเราอย่างไม่มีลุ้นเลยนะคะ ขนาดเรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังแบบเรียกได้ว่าไม่อยู่ในสายตาของพระเอก <laughs> คือในนิยายต้นฉบับเนี่ยคือตัวของซูเอ้อหวงเนี่ยได้มีโอกาสเนาะที่จะไปยุยงส่งเสริมคนที่ได้กับนางเนี่ยค่ะซึ่งมีอำนาจทางการทหาร มีจำนวนทหารมากกว่าเว่ยเซานะคะ อย่างเช่น ห้าแสน ห้าแสนนาย เว่ยเซามี สามแสนอะไรเงี้ย แต่ว่าทัพของเว่ยเซาก็ชนะอยู่ดีนะคะเพื่อนๆเอาล่ะนี้ในส่วนของเวอร์ชันละครนั้นพวกเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหมีการเพิ่มบทให้นางด้วย นางเดินทางมาที่นะคะมาที่รัฐเว่ยแคว้นเว่ยเนี่ยแหละแล้วก็มาแสดงกลอุบายที่ต้องการจะให้ตระกูลเฉียวกับตระกูลเว่ยมีความแตกแยกกันนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนว่านางเป็นตัวร้ายแน่ๆแล้วนี่ก็เป็นการออกมาจากเปี้ยนโจเพื่อมาที่มาที่แคว้นเว่ยเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยหลังจากที่นางแต่งงานไปแล้วนางก็ไม่เคยมาเยี่ยมแต่ว่ามาในวันเกิดฮูหยินผู้เฒ่าในปีนี้นะคะซึ่งเป็นปีที่เว่ยเซาแต่งงานกับนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะในเรื่องนี้เนาะถ้าพูดถึงผู้ร้ายที่น่ารังเกียจแล้วก็น่ารำคาญก็จะเป็นจูฮูหยินซึ่งเป็นแม่ของเว่ยเซาแล้วก็หลานสาวของจูฮูหยินซึ่งก็คือเจิ้งชูอี้นะคะซึ่งในเวอร์ชันละครก็ทำให้ตุยและตายไปแล้ว ส่วนในเวอร์ชันนิยายก็เน้นอีกทีว่านางไม่ไม่ได้มีการพูดถึงจุดจบเพราะฉะนั้นนางไม่ได้ตายในนวนิยายต้นฉบับแต่ชีวิตลำบากแน่ๆเพราะว่าได้แต่งงานไปกับครอบครัวที่สามีไม่ดีเอาง่ายๆสามีนั้นเบื่อง่ายแล้วก็ชอบมีผู้หญิงเยอะๆนะคะก็สำหรับแม่จูอ่ะแม่จูของพระเอกของเรานั้นก็โง่อยู่ตลอดเวลาหูเบาด้วยนะคะแล้วก็ชอบทำร้ายคนในครอบครัวตระกูลเว่ยค่ะอย่างไรก็ตามคู่นี้ไม่น่ากลัวคนที่น่ากลัวคือซูเอ้อหวงต่างหากนะคะเพราะว่านางเองเนี่ยคือเป็นคนของแคว้นอื่นเอาง่ายๆแล้วกันนะคะเป็นสะใภ้แคว้นอื่นแล้วก็เป็นถึงแม้ว่าจะมีศักดิ์เป็นหลานสาวของของท่านย่าของพระเอกของพวกเราก็ตามแต่อย่างไรก็ตามตัวของนางนั้นนะคะได้เขาเรียกว่าได้ฉายาละกันว่าเป็นนางร้ายในลักษณะที่เจ้าเล่ห์แบบหกเหลี่ยมนะคะคือเหลี่ยมเยอะไปหมดเลยสำหรับซูเอ้อหวงนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับชาติเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นเรื่องระดับของฮาเลมนะคะนางจัดการได้หมดเลยยิ่งในนิยายต้นฉบับเนาะมันมีชาติก่อนกับชาตินี้นะคะชาติก่อนก็คือชาติที่มันเป็น อดีตอดีตชาติของนางเอกนั่นนะโอ้โหมันซูเอ๋อหวงทำไว้อย่างสุดๆเลยนะคะแล้วมันก็เป็นผู้ชนะด้วยได้ขึ้นเป็นฮองเฮาแต่ว่าก็เป็นไม่นานก็โดนทางด้านปี้จือนะคะมาจัดการเผาเมืองซะเลยนะคะส่วนในละครนั้นไม่มีชาติใหม่ไม่มีชาติที่แล้วค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเลยนะคะพอนางปรากฏตัวขึ้นก็มาสร้างความกดดันให้กับตระกูลเว่ยสุดๆแล้วก็แต่แผนของนางที่ต้องการจะใช้มันก็พังทลายไปแต่คนที่มารับผิดเนาะแทนยังไม่ได้มีการสาวไปถึงตัวต้นเหตุอย่างยายซูเอ้อหวงเลยนะคะก็ไปโดนฆ่าตัดตอนที่เจิ้งชูอี้ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะเรากลับมาที่เวอร์ชันละครกันนะคะซูเอ้อหวงนั้นก็เริ่มเนาะตอนที่มาที่ตระกูลเว่ยก็เริ่มดำเนินการตามแผนการร้ายของนางค่ะในขณะที่เหยียนโจนะคะก็เมืองเหยียนโจเป็นเมืองของนางเอกก็ขนส่งพวกเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีมาช่วยนะคะมาให้กับแคว้นเว่ยรัฐเว่ยในการที่จะเพาะปลูกเพื่อจะได้ลดปัญหานะคะความอดอยากในฤดูหนาวหรืออะไรก็ว่าไปในช่วงที่แบบเออข้าวมันออกมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งนางเองนะคะได้ยุยงค่ะให้เจิ้งฉูอี้นั้นสลับสิ่งของคือสลับพวกเมล็ดข้าวพันธุ์สาลีเนี่ยนะคะอย่างลับๆเลยเพื่อสร้างละครค่ะก็เอาสิ่งไม่ดีมาเนาะเอาข้าวไปนึ่งสุกก่อนแล้วก็เอามาเนี่ยแหละเอามาใช้วางเอาไว้ในคลังนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวภายในครอบครัวของตระกูลเว่ยเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องเกี่ยวกับรัฐเว่ยทั้งรัฐด้วยเพราะมันเป็นปากท้องของประชาชนนั่นเองค่ะแล้วก็นางก็มุ่งเป้าไปที่พื้นที่ที่เปราะบางที่สุดนะคะของ ของเว่ยเซาโดยเฉพาะนั่นก็คือให้เลือกด้วยในละครมีให้เลือกระหว่างฮูหยินซึ่งเป็นภรรยาของตัวเองนะคะกับพี่ชายซึ่งเป็นญาติสนิทลูกพี่ลูกน้องของเขาก็คือเว่ยเหยียนอีกด้วยค่ะถือได้ว่าเกมของนางก็เริ่มเริ่มเริ่มมาก็ดูจะเด็ดเนาะ <laughs> เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นนะคะได้รับมาจากตระกูลเฉียวแล้วก็ทางด้านของเว่ยซือจินนะคะซึ่งก็คือเว่ยเว่ยเหยียนเป็นผู้ดูแลคลังค่ะเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะเว่ยเซาของพวกเราก็ในเวอร์ชันละครก็ทำการยืนยันที่จะสืบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะเพื่อที่เพื่อที่คือเขาอ่ะก็มั่นใจส่วนหนึ่งว่าทั้งเมียเขาแล้วก็ทั้งเว่ยเหยียนน่ะไม่ได้เป็นคนทำนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเดินหน้าในการสืบเต็มที่เลยล่ะค่ะซูเอ้อหวงนะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการแอบเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวอะไรต่างๆในครั้งนี้แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้แล้วก็สาวไปไม่ถึงตัวนางค่ะก็พระเอกเองก็ยังไม่รู้แล้วก็เบาะแส ความจริงของเรื่องนี้มันก็โดนแบบตัดตอนไปเนาะเพราะว่าเจิ้งฉูอี้นั้นตายแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของพระเอกของพวกเราก็ในเวอร์ชันละครจะ soft นิดนึงก็คือทำไมนะตัวเองต้องตกมาเป็นเหยื่อให้คนอื่นด้วยก็อย่างที่ต้องมาสร้างความลำบากใจให้เขาในการต้องเลือกคนหนึ่งฮูหยินหรือว่าจะเป็นเว่ยเหยียนให้มีชีวิตรอดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะละครมันก็ช่วยแบบให้พระเอกของพวกเราก็ clear cut ชัดเจนเรื่องราวได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันก็ความจริงปรากฏออกมาอย่างชัดเจนก็ต้องไม่เกี่ยวกับ เออฮูหยินของเขาไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับเสี่ยวเฉียว แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเว่ยเหยียนอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ภารกิจอีกอย่างหนึ่งของยายซูเอ้อหวงก็คือมาเพื่อจะมาเขาเรียกว่าดึงเรื่องราวในอดีตเนาะให้กลับมาอยู่ในในความทรงจำของทุกๆคนอีกครั้งหนึ่ง คืออยากจะเป็นคนที่มีตัวตนในตระกูลเว่ยนั่นเองนะคะ ว่าตัวเองนั้นสนิทไม่ว่าจะเป็นกับเว่ยเซาพระเอกของพวกเราหรือว่าจะเป็นกับแบบจูฮูหยิน แล้วก็ท่านย่าของเว่ยเซาด้วยอะไรด้วยนะคะ พยายามจะมามาบอกว่าตัวเองนั้นมีความผูกพันเนาะกับรัฐเว่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็นางเอกของพวกเราก็มองออกเช่นเดียวกันค่ะทีนี้ในรัฐเว่ยตอนที่อยู่นะคะซูเอ้อหวงก็เล่นสองบทบาทเลยนะคะ ก็คือเป็นทั้งญาติค่ะ เป็นทั้งญาติที่อยากจะสนิทเหมือนเดิม แล้วก็เป็นทั้งนายหญิงนะคะของของเปี้ยนโจอีกต่างหาก ซึ่งเป็นซึ่งเป็นจริงๆแล้วรัฐ รัฐเปี้ยนโจก็เป็นอะไรที่เป็นศัตรูกับทางรัฐเว่ยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทางด้านของตัวนางนางก็พยายามยุยงคนอื่นๆว่าเนี่ยนะเสี่ยวเฉียวเนี่ยฮูหยินของท่านนายท่านเนี่ยก็คือเป็นคนจากเหยียนโจ ซึ่งก็เป็นศัตรูของทางเว่ยนี่นาอะไรเงี้ย คือพูดให้มีประเด็นให้คนคิดตลอดเลยนะคะ แล้วก็คำพูดยุยงของนางเหมือนเป็นการปลอบใจตัวนางเองเล็กๆน้อยๆอ่ะ คือประมาณว่าถึงแม้ว่าเสี่ยวเฉียวจะเป็นนายหญิงของเว่ยไปเรียบร้อย แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การแต่งงานทางการเมืองเท่านั้น การไว้วางใจระหว่างสามีและภรรยาก็อาจจะน้อยกว่าความไว้วางใจระหว่างคนแปลกหน้าด้วยซ้ำไปอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็มามาแผนสูงแต่ก็ไม่มีใครหลงกลนางเนาะ เพราะพระเอกเองก็ตัดตัดชึบตัดชึบตัดสายใยกับนางอยู่ทุกๆทางเลยล่ะค่ะแต่สิ่งที่ซูเอ้อหวงประเมินได้ต่ำไปก็คือประเมินเสี่ยวเฉียวต่ำเนาะ จริงๆแล้วเสี่ยวเฉียวฉลาดนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ความคิดแรกของเสี่ยวเฉียวหลังจากที่เหตุการณ์เรื่องข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวมันเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือนางก็บอกกับคนสนิทบอกว่าเนี่ยนายท่านนะ ก็คือพระเอกไม่สามารถจะช่วยนางได้แน่ๆ ดังนั้นนางก็เลยแบบเออไม่เป็นไรช่วยนางไม่ได้นางช่วยตัวเองก็เลยส่งจดหมายเนาะไปประมาณว่าเออท่านพี่ไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับข้าเลย ขอให้ทำตามที่ท่านเลือกอย่างเต็มที่ เพราะว่าโทษของการที่เอาเมล็ดพันธุ์พืชมาแบบโดนข้อหาหลอกลวงอะไรเงี้ยนะคะ นางเอกของพวกเราจะโดนประหารทันทีเลยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนางเอกเราก็ใจกว้างมาก ก็บอกพี่ไม่ต้องมากังวลเรื่องของข้าเลย ท่านพี่ตัดสินใจนายท่านตัดสินใจไปเลยว่าจะเลือกอะไรนะคะ ดังนั้นพระเอกของเราเลยเลือกที่จะสืบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนั่นเองค่ะ คือละครพยายามจะพูดถึงบอกถึงประโยชน์ของนางเอกของพวกเราที่แบบช่วยเหลือเว่ยเซานั่นเอง เพราะว่าอย่างในตอนที่เว่ยเซาต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากแบบเนี้ยนะคะ ก็คือด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มีเสี่ยวเฉียวเป็นภรรยาที่ที่รักของเขา และอีกด้านหนึ่งก็เป็นพี่ชายเป็นลูกพี่ลูกน้องใกล้ชิดของเขาเนาะก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นทั้งสองคนเป็นคนในครอบครัวที่พระเอกนั้นใส่ใจมากค่ะ ก็ทำให้พระเอกของเราเกิดความสับสนนะคะ ทีนี้เมื่อ สถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเนี่ยความกังวลนะคะไม่เฉพาะของนักแสดงของผู้ชมก็เช่นเดียวกันว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดีแล้วนะคะทีนี้กรรมมันก็ตามสนองค่ะเพื่อนๆยายซูเอ้อหวงนะคะก็ต้องรีบเดินทางออกจากรัฐเว่ยไปเพื่อกลับไปที่แขวไปไปที่รัฐเปี้ยนโจวของนางเนาะเพราะว่าตอนนี้สามีก็ป่วยแล้วที่ตลกก็คือว่าสามีเนาะห่างจากสามีป่วยๆของนางพอห่างจากตัวของยายซูเอ้อหวงไม่กี่วันเนี่ยก็คือป่วยแล้วก็ตายไปเลยเป็นว่าสิ้นลมหายใจไปเลยนะคะซึ่งก็ทางด้านของซูเอ้อหวงไม่ได้มีโอกาสดูใจอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ยินคำสั่งเสียใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้แต่งตั้งน้องชายของนางนั้นนะคะขึ้นเป็นรัชทายาทก่อนขึ้นเป็นลูกบุญธรรมของสามีของ ของที่ตายไปอะสามีสามีของซูเอ้อหวงที่ตายไปก็คือยังไม่ได้มีอะไรอย่าง official เลยนะคะทำให้ซูเอ้อหวงนั้นกลับเข้าไปไม่ได้เพราะว่าทางด้านเฉินผังนะคะซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์เนาะตระกูลเฉินขึ้นได้รับการได้รับการสนับสนุนให้ขึ้นดูแลนะคะรัฐเปียนโจต่อไปนั่นเองตอนนี้นางก็เลยต้องระหกระเหินนะคะสนุกมากเลยเดี๋ยวเรามารอดูเนาะสิบเก้า ยี่สิบนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วนางจะไปพึ่งบารมีใครก่อนเพราะนางตอนนี้นางเข้าไปในเปียนโจไม่ได้แล้วโดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างอี้โลนะคะแล้วก็สิ่งที่นางต้องการจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์อะไรต่างๆก็ถูกเวยเซาพระเอกของพวกเรานั้นตัดบทไปหมดแล้วก็บอกให้นางลืมๆไปซะเถอะนะคะ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเวอร์ชั่นละครนั้นนะคะจะพาให้ซูเอ้อหวงนั้นไปสุดที่ตรงไหนนะคะแต่ก็น่าจะไม่พ้นความตายเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าพอดูหน้านักแสดงแล้วก็คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเหมือนกันสำหรับคุณเฉียนลู่เพราะปกติเธอไม่ค่อยเล่นโกงสักเท่าไหร่นะคะมาเรื่องนี้รับบทโกงค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ